กินข้าวนอกบ้านกับซื้อมาทำกินเองเนี่ยมันถูกแพงกว่ากันแค่ไหน คือมันบางมากทุกคนแล้วมันแค่ สิบสอง ดอลอยู่ Australia ก็ไม่ได้ถูกนะ ไซส์ขนาดนี้น่าจะมีแบบเกือบพันเฉียดเฉียดพัน สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smile's Story นะ วันนี้เนาะก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วอาจจะมีการสั่นของกล้องนิดนึงนะ บอกล่วงหน้าก่อนนะ จะได้ไม่ต้องมาบ่นกันนะ เพราะว่าคลิปนี้เราต้องออกมาข้างนอกจริงๆ เนื่องจากว่ามีคน ดี เอ็ม ไปบอกมาว่า เอ้ยทำรีวิวเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายหน่อย คืออยากรู้ว่ากินข้าวนอกบ้านกับซื้อมาทำกินเองเนี่ยมันถูกแพงกว่ากันแค่ไหนก็ยังไม่ได้ทำคลิปนั้นยังไม่ทำคลิปนี้ก็ยังไม่ทำนะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะพาไปดูที่ Supermarket กันแล้วกันว่าของใน Supermarket ที่นี่ราคาเท่าไหร่ เช่นหมูเนื้อกุ้งปลาอะไรอย่างเงี้ยไปเปรียบเทียบกันเองเพราะว่าแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันนะ อย่างถ้าใครติดตามใน ไอ จี มาก็จะแบบเห็นทำแบบแซลมอนดองกุ้งดองอะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นแบบซีฟู้ดเพราะฉะนั้นซีฟู้ดมันก็ค่อนข้างแพงนิดนึงก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าหลายๆอย่างเผื่อบางคนแบบอยากจะประหยัดมากๆ จะกินแต่ไก่กินแต่หมูอะไรเงี้ยไปดูว่าราคามันคุ้มกว่าไปซื้อกินเองไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าไอคลิปรายรับรายจ่ายแบบละเอียดเดี๋ยวมีทำมาแน่ๆเดี๋ยวไปดูดีกว่าวันนี้เราจะไปกันที่ Woolworths นะก็อยู่ใกล้บ้านเดินมาได้ไปดูใน Woolworths กันว่าอะไรเท่าไหร่บ้างก็วันนี้จะดูเป็นพวก ของที่เป็น เนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ มาเริ่มกันที่โซนผลไม้ก่อนเนาะแอปเปิล Pink Lady สี่จุดห้า ดอลตีเป็น rate ยี่สิบสี่จุดห้า นะกลางๆก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท ต่อไป เป็น ผลไม้ยอดนิยมกล้วยนั่นเองนะคะกิโลละสามดอลนี่ กิโลละเจ็ดสิบสามบาทก็เหมือนจะแพงนะแต่เราก็คงไม่ได้ซื้อกล้วยทีละกิโลหนึ่งป่ะใช่ไหม ตามฐานะอย่างเราเราส้มก็ต้อง เป็นส้มแมนดารินนะเป็นส้มแมนดารินส้ม อันนี้คือถูกที่สุดนะก็คือกิโลละ สองจุดเก้า ดอล ปกติเรากินส้มบางทีก็ แบบเวลาไปกับแม่ก็ซื้อเป็นกิโลใช่ไหมกิโลละเจ็ดสิบเอ็ดบาท ก็แพงนะ ใครว่าถูกไหมอยู่ Australia ก็ไม่ได้ถูกนะ ต่อไปต่อไปเป็นอ่ากีวีนะฮะกีวี แปดจุดเก้า แปดจุดเก้า ดอลต่อกิโลสองร้อยสิบแปดบาทต่อกิโลมาอีกถึงหนึ่งผลไม้ที่ คนที่นี่ ชอบกินมากๆนะที่ชอบกินมากเลยก็คือ อะโวคาโด อ่า อะโวคาโดที่นี่ลูกละ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์ต่อลูก ลูกละ สามสิบเก้า บาท เหมือนจะถูกกว่าที่ไทยป่ะ ผลไม้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ กลางๆที่คนกินบ่อยๆ หากินง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปมาดูโซนเนื้อสัตว์บ้างดีกว่า จริงๆ plan ของมายในวันนี้ที่จะมาซื้อของเนี่ยก็คือจะมาซื้อ เอ่อ เขาเรียกแซลมอนนะ แซลมอนกับเนื้อ เพราะว่านี่มันชอบกินเนื้อ เนื้อวัวมาก มาดูกันว่าอะไรเท่าไหร่ มาเริ่มกันที่เนื้อ lamb นะทุกคน เนื้อ lamb ถูกที่สุด รอก่อน สแกน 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 โอเค อันนี้น่าจะถูกที่สุดเป็นแบบ lamb leg steak นะ ก็เป็นขามาจากส่วนขาอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็หมัก garlic แล้วก็ black pepper แล้วก็ใบไทม์ให้แล้ว ราคาอยู่ที่ แปด ดอลสองชิ้น นี่ ก็ถือว่า ชิ้นหนาอยู่นะ ชิ้นหนาอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อแพ็ค ได้สองชิ้น ก็ตกประมาณเท่าไหร่ แปดสิบกว่า เก้าสิบ ประมาณนี้เนาะ เราเจอ beef และ beef แบบที่เราทำกินบ่อยๆนะ เป็นสเต็กแบบชิ้นบางๆ แล้วก็คือแบบได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ เจ็ดแปดชิ้น แล้วก็กินทีประมาณแบบ สามสี่ ชิ้นต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันบางมากทุกคน แล้วมันแค่ สิบสอง ดอลลาร์ สองร้อยแปดสิบแปด บาท ต่อแพ็ค นี่นะ คือหมายว่ามันคุ้มมาก คือเดี๋ยวก็จะมีพวกสเต็กแบบชิ้นใหญ่ๆ ดูดิ ชิ้นหนาๆก็มีนะ เนี่ยดูดิ เห็นไหม เห็นไหม เห็นปะ เออ สเต็กเนื้อชิ้นหนาๆ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็น เป็นทีโบนที่ติดกระดูกเนาะ ซึ่งส่วนตัวมายไม่ค่อยชอบ เพราะมันมีกระดูก ขี้เกียจ ขี้เกียจแบบหั่นแทะอะ ก็เก้าดอลอะไรเงี้ย อันนี้คือเขาชั่งมาให้แล้ว อันนี้ถือว่าแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะ สิบสามจุดแปดเก้า ดอล คือชิ้นใหญ่กว่ามืออีกอะดูดิ ดูดิ สามร้อยสี่สิบสาม บาทคุณ เชื่อเลยว่าถ้าที่ไทยนะ ไซส์ขนาดนี้น่าจะมีแบบเกือบพัน เฉียดเฉียดพัน โอเค ไปต่อ แซลมอน ใครชอบทูน่า สายแบบญี่ปุ่นนะ ทำซาชิมิ ทูน่า อันนี้แต่นี้เป็นทูน่าสำหรับทำสเต็กนะ แต่คิดว่าน่าจะไปสไลด์ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นแบบ skin off เหมือนกัน ก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ดอล จริงๆมีถูกกว่านั้นด้วย มี สิบจุด สิบเอ็ด ดอล อ้าว ตีว่า สิบเอ็ด ดอล เพราะว่ามีอันข้างๆคือ สิบจุดห้าเก้า สิบเอ็ด ดอลคูณ ยี่สิบสี่จุดห้า สองร้อยหกสิบเก้าบาท สองร้อยหกสิบเก้าบาท ดูดิ ต่อมาทุกคน อันนี้เป็น fresh แซลมอนนะ จากทัสมาเนียเลยก็แบบเออ ลอกหนังแล้ว อันนี้สำหรับทำแบบซาชิมิโดยเฉพาะเลยเนาะ สิบเจ็ดจุดสามสาม ดอล สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท คือมันดูสดมาก แต่จริงๆถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะ ต่อมาทุกคน oyster นะ หรือว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ หอยนางรม หอยนางรม เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง ชิ้นนะ สิบสอง สิบสองตัว โหลหนึ่งพอดีเลย นี่ ยี่สิบสามจุดแปด ดอลเป็นเท่าไหร่ดูสิ ห้าร้อยแปดสิบสาม บาท ได้ ได้หนึ่งโหลพอดีเนาะ เออ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าทำงานที่นี่ก็ถือว่าไม่แพง กุ้งอ่ะ กุ้ง กุ้ง อันนี้เป็นกุ้งที่แบบว่า ลอกเปลือกแล้ว แล้วก็เหลือหางเอาไว้นะ เผื่อใครไปทำแบบกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหม เก๋ๆ ไม่ต้องแกะให้แบบมือเหม็น สิบจุดแปดสิบแปด ดอลก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทแหละ ใช่ไหม สองร้อย เกือบ สามร้อย สองร้อยหกสิบหก บาท ถามว่าแพงไหม มาว่าแพงกว่าที่ไทยนะ ต่อมายังไม่หมด เนื้อสัตว์ที่คนที่นี่ชอบกินเพราะว่าถูก นั่นก็คือเนื้อไก่ จริงๆที่ไทยก็ถูกใช่ไหมเนื้อไก่ เขาเรียกว่าปีก ปีกน่องหรือปีกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ นี่ ทุกคน ปีกที่มันปีกเต็มที่เรากินไก่ย่างที่เสียบไม้เนาะ สิบสองจุดสามสี่ ดอล แม่งมีประมาณแบบ อ่ะ เวทมันคือ หนึ่งจุดห้า โลอะ เกือบสองโลใช่ป่ะ โลครึ่ง สามร้อยสองบาท กับปีกไก่ มาถึงอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เนาะ น่าจะเป็นอาหารที่ง่ายที่สุดสำหรับคนไทย นั่นก็คือไข่ไก่แน่ ทาดา ดูจากอันที่ถูกที่สุดก็คือ ห้า ดอล แล้วก็ได้ เออ เขาก็เขียนว่าเป็นไซส์แบบเป็น เอ็กซ์ แอล นะ เป็น เอ็กซ์ แอล คือไม่รู้ว่ามันเป็นเบอร์อะไรของที่ไทยอะ แต่มันก็คือได้ สิบสอง ฟองก็คือโหลหนึ่งเนาะ ก็อันนี้คือราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะ ร้อยยี่สิบสอง บาท ตอนนี้ไม่รู้ว่าที่ไทยไข่โหลหนึ่งนี่คือเท่าไหร่ อืม ประมาณนี้ทุกคน ก็ของที่เราซื้อก็ประมาณเนี้ยทุกคน คือไม่อยากซื้อไปเยอะ เคยซื้อไปเยอะแล้วคือกินไม่ทัน กินไม่ทันก็เสียเนาะ ก็ซื้อแค่นี้พอ นี่คิดว่าอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก สองสาม วันอะไรเงี้ย ก็มีแซลมอน มีเนื้อ มีกล้วยนะ กล้วยเอาไว้กินตอนเช้าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็กินแบบ คือบางทีกว่าจะตื่นมาก็คือหมดจะครึ่งวันแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามที่จะแบบเซฟให้ได้มากที่สุดอะเนาะ แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย เอาน้ำอัดลมไปดีไหมอะไรเงี้ย ก็ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าการมาซื้อของ Supermarket แล้วมันสนุกคือตอนที่เราจ่ายเงินที่นี่ก็มีเคาน์เตอร์ให้จ่ายเงินแบบว่า มีพนักงานอะไรเงี้ยกับทำเองเนาะเราก็จะชอบแบบจ่ายเองเพราะมันได้แบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันขอซื้อน้ำก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปจ่ายเงินกัน ก่อนอื่นก็เอาตะกร้าวางฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาถุงที่เราเตรียมมาวางไว้อีกข้างหนึ่งนะทุกคนนี่ ทำให้ดู ก็ภารกิจของเราในวันนี้นะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะ ตั้งแต่พาไปดูนะว่า อาหาร นะเนื้อสัตว์ของกินผลไม้ต่างๆ ราคาเท่าไหร่เนาะก็ รู้สึกว่ามันก็แพงกว่าที่ไทยนั่นแหละเนาะหลายๆอย่าง แต่ว่าอยากให้คิดว่า เรา หาเงินที่นี่ใช้เงินที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเงินรายรับที่เราได้ที่นี่แล้วอะมันก็ไม่ได้แพง บางคนอาจจะแบบ เห็นไหมอยู่ต่างประเทศค่าครองชีพสูงอะไรอย่างเงี้ย ก็เราหาเงินไทยมาเนาะเงินไทยแลกมานี่ได้เท่าไหร่เองอะ ก็เนี่ยแหละทุกคนก็วันนี้ก็หมดไปประมาณ สามสิบสี่กว่าดอลเองเนาะก็ได้เนื้อแซลมอน น้ำอัดลม เอ่ออะไรนะ กล้วยมาเนาะก็น่าจะประทังชีวิตไปได้สัก สองสามวันอยู่เหมือนกัน ก็ ฝากไว้แล้วกันใครที่จะมาก็วางแผนดีๆ ใครที่อยู่ที่นี่แล้วก็ลองทบทวนตัวเองดีๆอีกครั้งหนึ่งว่าเรา ให้ความสุขกับตัวเองบ้างหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวเหนื่อยปวดหลังปวดเมื่อยอย่างเดียวเลยเนาะก็ ให้มันมีตรงกลางเนาะใช้ชีวิตบ้าง ใช้เงินบ้างทำงานหาเงินมาก็ต้องใช้เงินบ้างเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ให้ประโยชน์กับ ใครที่กำลังดูอยู่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe มาด้วยเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปนี้ลาไปก่อนเหนื่อยมากเลยเดินกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย วู้ฮู้